อะไร
นี่เรือ titanic เรือ titanic มาเลยอ้าวลืมไปนี่ ลืมไปลืมเอารถออก เชฟ ไปไป เรือ titanic มาแล้วเปิดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ปุ้ย อันนี้อะไร ว้า อะไรเนี่ย static static อะไรเนี่ยโอเคว้าวเรือพังเลย What the fuck อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยก๊อกน้ำเหรออันนี้ก๊อกน้ำเหรอรูปภาพเปิดเหมือนเป็นก๊อกน้ำว้าย น้ำถล่มแล้ว เอาน้ำทะลักเลย เอาทำมาทำบะใจเย็นเดี๋ยว อันนี้ไปเลยเอาพังหมดแล้วเนี่ย ได้ เอามาทางเอาทางนี้ปิด เดี๋ยวลองใช้อันนี้ดีกว่า นี่อะไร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 อะ ลองติดระเบิดเวลาไว้ปุ๊บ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 ไว้ทั่วเลยนะเนี่ย เนี่ย เราก็ลองใช้นี้ดูนะบูมบูม โอ้โหระเบิดหนักเลยเนี่ยอุ้ยเรือ titanic พังหมดแล้วน่ะ เรือ titanic พังหมดแล้วอ่ะ โถ เสียดายจังเลย อัน นี้ดิ อ่ะ เดี๋ยวเราลองอ่ะดูแล้วล่ะวิธีการใช้งาน อัน นี้อะไร อะไรอ่ะ ว้ายเอาทำไงดีเนี่ย วายอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ้าวหายไปเลย นี่เสาตัด หายไปได้ปะเอาหายก็ได้เอาหายไปได้ เอาหายไปอีกแล้วอันนี้อะไรอ่ะ รู้สึกเหมือนเป็นยางลบแฮะลบไปให้หมด ลบเสาลบเสาลบเสาให้หมด เอาตกแล้วปุ่ม <laughs> ผ่าให้หมดไปเลยนี่แน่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 ลบ เวอร์ปุ๊บปุ๊บ เอ้ยอันนี้ก็ได้เหรออันนี้ลบก็ได้เหรอ ว้า หายไปหมดเลย What the fuck อัน นี้ลบไปเอา ก็เอา restart สิ อันนี้แล้วกันนะอ่ะอันไหนดีอันนี้ปึ๊บแบบนี้ ชิปโหลดมา อุ้ยเรือใหญ่จังเลย เราทำมาจากเรือจริงๆเลยว่ะเอาหักแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้วมันคือระเบิดนี่เองตึ๊ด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 ติดไปให้หมดเลย โอเคระเบิดปุ๊บว้ายเรือระเบิดแล้ว เรือพังหมดเลยโอ้โห พังหมดเลยนะเนี่ย เรือพัง พังหมดแล้ว เรือพังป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 ัง เรือ titanic